กดแล้วกดแล้วกดให้แล้ว
กดแล้วใช่ไหมกำลังถ่ายนะครับกำลังบันทึก การทำเหมืองพลอยนะครับ การทำเหมืองพลอยขนาด ครอบครัวนะครับ ทีมงานคณะอาจารย์จากมสธ.สุโขทัยธรรมาธิราช ทำรายการเรื่อง ข้อมูลเรื่องพลอยจันทบุรีนะครับ วันที่ 17 วันที่ 16 มกราคมนะครับเดือนมกราคม 2556 นะครับ ครับดีทายาทตัวเล็กเลยครับตัวเล็ก และสืบทอด มรดกนะครับ เหมืองพลอยขนาดเล็ก ก็ใช้ แรงน้ำฉีด ถ่ายลุงนิดต่อถ่าย
พูดว่าอะไรเรา
หยุด